โอ้เดี๋ยวเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โอ้โอ้พี่มา โอ้
โอ้
คันพุ่ง
โอ้ไอ้คันนึงอ่ะโอ้สองคันเลย เอาคนละคันเร็วเร็วเร็วโอ้โหกล้องไปแล้ว
อุ้ยพี่มด
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห ปัดเยอะโอ้เดี๋ยว มันก็ตื่นเต้นเว้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว โอ้โหโอ้
โอ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้โหคันเก่าโอ้โห
มือพี่มด
ว้า
พี่มดพี่มดพี่มด เอาพี่มดโอ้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  โอ้ยพี่มด
โอ้โอ้
เอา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  เอ้ย โอ้ตัวยัง โอ้ยพี่มด
โอ้ โอ้เอาแล้ว พูดอ่ะเอาอีกแล้วเอาแล้วน่าใจ
เอาพี่มด คันนี้
เอ๊ะ
คันนี้
วันนี้เอาที่เราอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเลย
โอ้พี่มดพี่มด เอาเอาเอา
กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ของคนรักการท่องเที่ยวของคนรักการตกปลา หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวนะปลาเล็ก วันนี้นะปลาเล็กมาด้วยแล้วครับ
ค่ะ
หลังจากที่ห่างหายไปหลายคลิป ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ ตรงนี้นะปลาหมึกยังไม่รู้จักชื่อบ่อนะครับแต่ว่า ฝั่งทางนู้นน่ะคือชื่อ บึงสามแสน fishing camp แล้วฝั่งตรงนู้นน่ะคือ บ่อเกษตรสมบูรณ์ครับเป็นบ่อเดียวกันครับแต่ว่าเป็นคนละเจ้าของผู้รับเหมานะครับผม เดี๋ยวยังไงรายละเอียดให้รอเจ้าของเข้ามาเก็บค่าค่าคันแล้วนะปลาหมึกจะบอกนะครับ จะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ขออนุญาต ลงคันก่อนครับ มากับชุดเดิมครับเดี๋ยววันนี้จะมาตามฟังเสียงรอกกัน นี่ <coughs> อาชิโนะโลคอลขนาดแปดฟุตกับรอกอาชิโนะแบทแมน เบอร์ สามพัน แล้วก็รีเวทขนาด สามเซนครึ่ง ตาเบ็ดธรรมดาเบอร์เจ็ดนะครับ ก็เหยื่อนะปลาหมึกครับผมตัวนี้สูตรยี่สก หอมครับผม เกี่ยวเม็ดโฟมขนาดเบอร์สามครับ สามมิล เป็นเม็ดเม็ดโฟมสีครับ ก็มีสามสี่ห้ามิลปนกันแหละครับเขาก็ใส่มา <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว ลงคันนะครับไปกันเร็วๆครับผมวันนี้อยู่กันทั้งวันครับผม ก็ผสมน้ำที่หมายใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องตีไกลนะครับ สักระยะนี้ก็น่าจะพอ ครับผมท่านผู้ชม สำหรับฝั่งนี้นะครับค่าบริการก็สามคันร้อยเช่นกันครับแต่ถ้า เมื่อสักครู่นะปลาหมึกบอกลงห้าคันก็เก็บไปร้อยห้าสิบนะครับ ลงห้าคันแต่ว่า เดี๋ยวเราจะลงหกคัน
ชื่อบ่ออะไร ไม่มีชื่อ
บ่อ บ่อยังไม่ได้ตั้งชื่อครับผม ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่เป็นบ่อเดียวกันนะครับกับเกษตรสมบูรณ์กับ บึงสามแสน fishing camp แต่เราเข้ามาง่ายกว่าฝั่งนู้นก็เลยนะปลาหมึกก็เลยลองมาดูครับได้นะ น้าหมูแชร์แชร์หมายมา ก็บรรยากาศดีครับแต่ร่มยังไม่ได้ทันได้ทำเดี๋ยวเราต้องทำร่มเอง โอเคครับเดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์ครับตอนนี้ลงไปห้าคันครับผม ลงเบ็ดเสร็จกี่โมงนี่
ตอนนี้ เจ็ดโมงตรง
เจ็ดโมงตรงครับผม โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหตีแล้ว
โอ้
โอ้
คันพุ่ง
โอ้ยคันนึงแล้วโอ้สองคันเลย เอาคนละคันเร็วเร็วเร็วเอากล้องไปบ้างกล้องไปบ้าง ไม่ช่วย ปลาอะไรนะ มาเร็วยกของตั้งมา เดี๋ยวพี่จัดการเองไหนปะ โอ้ โอ้
กล้องล้มเลยค่ะ
เข้าทีเดียวสองครับผม โอ้ น้ำปลาเล็กไม่ทันตั้งตัว ขอโทษด้วยครับ
อุ้ยพี่นุช
โอ้ โหโอ้โหโอ้ ปัดแล้วโอ้เดี๋ยว พี่จัดการ โอ้มาอีกแล้วครับ นี่ เดี๋ยวพี่ดึงมาเองปล่อยขาไปเนี่ย เอาแล้ว นี่ละได้ นี่เชือกสีดำ มันก็ตื่นเต้นเว้ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว โอ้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 อีกแล้วครับน้ำปลาเล็กจัดอีกแล้ว มาพี่เองพี่เองหนูแล้ว เดี๋ยวมันจะเข้าปาก โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยพออยู่
ดึงเบา
เออดึงเบามากโอ้ยไปแล้วอยู่อยู่อยู่ ของตั้งละของตั้ง ยังไงมันก็เป็นของเรา อ้าวมาแล้ว ชืบ จะได้กินแล้วปลาจีน
ว้าว เชื่อ โอ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ โอ้โหคันเก่า
วิ่งไหวขนาด
น้ำปลาเล็กเร็วมากครับผม ไม้นี่ มา โอ้โห ตั้งคันเอ้ตั้งกันไว้ โอ้โห โอ้
เปิดกล้องแล้วเหรอ
เปิดแล้วดูดู ต้องตกใจ ตกใจโอ้โห นี่
โอ้ย หนู
ว้า น้ำปลาเล็กไม่ทันครับผมงวดนี้
หนูกำลังสไลด์ลงมา
เข้าใจ ดักเข้ามา โอ้
อ่าไปมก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  คันโป่งเลย
มาแล้ว
หนูไม่ทันพี่เลย
ระวังจะเตะเอาเบ็ดนะนี่โอ้โห กำลังปัดเหยื่อครับผม ยอดครับผม โอ้โห
เอาพี่มากโอ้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 
โอ้
พุ่งพุ่งเลย
โอ้พัดกันนะ ได้ปะ
โอ้ยพี่มาก
โอ้
อืมคันโกง
สวยเลยครับโอ้โหคันอยู่เลย อ้าวใหญ่ด้วย พอได้ครับพอได้ โอ้โอ้
เอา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  ทิ้งคันเบ็ดเลย
โอ้คันคันตัวนี้ใจตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้ ไซส์กำลังสวยเลยครับ ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เก้าโมงไปอีกห้าสิบเอ็ดนาที กินจัดครับผม ผู้คนเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นคือฝั่งเกษตรสมบูรณ์ก็เต็มครับ ฝั่งเรายังไม่มีชื่อก็เริ่มจะเต็มแล้วครับเดี๋ยวให้น้าปลาเล็กถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ส่วนฝั่ง บึงสามแสน fishing แข็งก็เต็มครับผม ต้องระวังคันไว้ให้ดีนะครับคันคุณอัดพุ่งตกน้ำก็ได้
เอ้ย โอ้โดดยัง
เลย
โดดน้ำเลย อุ้ยพี่มาก
เอาเอาลองดู เอาแล้วครับครับปลาเล็กเอาแล้วครับ หมุนเขา เออหมุนเขาหมุนเขา เอา เอาแล้วครับ ดูแล้ว นู่นไปทางนู้น เออมาแล้ว มานี้เออไป ไปนอนกัน เรียบร้อยโอ้โห
วิ่งลงมา
แล้วปลาเล็กจัดนะครับผม
อุ้ย
แต่ยังอยู่ยังอยู่
นึกว่าปลาจี ใช่ไหม อยู่ไหม
ไม่ได้เขาไปกิน ดีนะตักดีนะตะเพียนยักษ์ โอ้ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ เออเอาลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่นะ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 มาแล้ว อยู่อยู่อยู่เฉยไม่ต้องตื่นเต้น เอาเลย ลุกเอา เดี๋ยวยัดครับผม
เข้ามากินข้าว แบบได้กินข้าวแล้ว
อู้เอาแล้ว ยอดปล่อยก่อน
อยากพี่กับเมียอยู่เด้อ
พูดอ่ะเอาอีกแล้วเอาแล้วในใจ
เอาไปเอา คันนี้
เอ๊ะ
คันนี้
โอ้นี่เอานี่เอาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวเลย
โอ้ น้ำปลาหมึก น้ำปลาหมึกเป็นเขา
สองตัวพร้อมกัน ดีว่ามาสองคน ปลานิ่นโบราณมาเนี่ยไป ตั้งคัดขึ้นตั้งคัดขึ้น ปลานิ่น ตักที่ละสองเดี๋ยวนะ ดีมามาสองคนผัวเมียไป ตักทีละสองครับผม เดี๋ยว มาทีละสองครับผม ดีว่ามาสองคน
เออเออพี่พี่เอาเอาเอา เอา มันดึงอ่ะ
บอกว่ามาสองอีก
มันเกาะมาแล้ว
ครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองกับอีกห้านาทีแล้วครับ เป็นเหยื่อชุดใหม่ครับผม แต่หลังจากบ่ายโมงมาก็ได้มาแค่แต้มสองแต้มครับรู้สึกว่าจะกินหางตอนบ่าย
ลมแรงขึ้น
แล้วลมก็แรงขึ้นเรื่อยๆครับ <coughs> เราเป็นอยู่จุดจุดรับลมด้วยครับผม ก็เลยคิดว่าจะเก็บคันแล้วครับ ก็เอาพอได้กินครับผม น่าจะพอได้กินอยู่ครับประมาณยี่สิบสามสิบแต้ม <laughs> ก็สรุปแล้วก็ เป็นยี่สกไซเพนซะส่วนใหญ่เลยครับเพราะว่า สูตรเหยื่อวันนี้น่าจะถูกสูตรเหยื่อยี่สกจริงๆครับผมเพราะว่าน้าปลาหมึก ปรับมาเป็นสูตรยี่สกนะครับ ก็มีปลาจีน กับ ตะเพียนใหญ่อย่างละตัว สิ่งที่เราตามหาก็คือนางฟ้านะครับลงเหยื่อนางฟ้านางฟ้าไม่เข้านะครับ ก็วันนี้คนเยอะมากครับผม น้ำปลาเล็ก ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอ้ยกไม่ขึ้น ไม่ต้อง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 ช่วยพี่ไม่ต้องช่วยพี่หรอก เอ้ย ยกไม่ขึ้นครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้ รองเท้า
อืม
ประมาณนี้ครับ ได้แค่นี้ครับ น่าจะประมาณสัก สามสิบกิโล ถึงสี่สิบกิโลได้
เดี๋ยวไปนับแต้มที่บ้านอีกทีนะ
เดี๋ยวไปดูที่บ้านอีกทีครับเพราะว่าตาช่างอยู่ที่บ้านครับไม่ได้เอามา โอ้ตะเพียนตัวนั้นน่าจะสามโลอยู่เลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันที่บ้านอีกทีครับแต้ม ก็จะไปแจกนะข้างๆป่ะ ญาติญาติข้างๆห้องครับผมคนละตัวสองตัวสามตัวพอได้กับข้าวกันไป นี่ครับร้อยห้าสิบบาทได้แค่นี้แหละ สีน้ำแข็งใส่
เต็มถัง อันนี้พิเศษ พิเศษใส่ไข่
ตามไหม